สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงงัว โอ้ยห่อนโพดห่อนโพดครับพี่น้องครับ ชาปัญญาฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านวังขอนพาดหมู่ที่สอง ตำบลโจนแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้กะ อุณหภูมิตอนนี้กะ สิบเจ็ดนาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ฮอดโพดฮอดโพอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ เกือบสี่สิบองศาหมดแล้วครับ ขนาดว่าหาโมงแลงแล้วนะครับ อุณหภูมิก็ยัง อากาศก็ยังร้อนแรงนะครับ ผมคาดว่าในอนาคต กันผมสิ้นชีพชีว่าว่ายไปผมสิบ่มีปัญหาในการอยู่นรกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าฮ้อนคักฮ้อนแห้ง ถือว่าซ้อมก่อนสิได้ลงนรกนะครับสำหรับผมนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้อากาศมันร้อนจัดนะครับ บางพื้นที่ในช่วงเวลากลางวัน สี่สิบ องศา สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ก็มีนะครับ ราคานี่อากาศร้อน มันส่งผลต่องัวเฮาจังใดนะครับ อากาศร้อนนี่มันอันตรายต่องัวนะครับ อันตรายต่องัวเฮาเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือ เพราะอากาศร้อนๆนะครับงัวเขาสิเกิดความเครียดนะครับงัวมันสิเครียดด้วยครับ มันร้อนหลายมันความร้อนในที่นี้เนี่ยมันก็สิร้อนทั้งอากาศ อ่าอุณหภูมิภายนอกนะครับก็คือพวกแสงแดดพวกอากาศร้อนอบอ้าวพวกนี้แหละครับมันก็สิร้อนแต่ข้าวนี่ก็สิเป็นถึง ความร้อนภายในตัวงัวนำนะครับก็อาจสิเกิดได้จากที่ว่ามันร้อนมันดูดความดูดซับความร้อนออกไป หรือเกิดจากการเผาผลาญของงัวนะครับเพราะมันงัวมันเครียด งัวมันเครียดมันก็สิหงุดหงิดนะครับเฮาเคยบายเคยหยอกได้บางเทื่อมันก็หายกับเฮานะครับก็ให้ระวังข้อนี้นำนะครับ อีกข้อที่สองกับพ่องัวมันเครียดแล้วๆมันก็สิกินอาหารได้น้อยลงนะครับ คือคนนั่นแหละครับพอย่ำเฮาเครียดเครียดเฮาก็กินอาหารก็บ่อยากสิกิน แม่นกินได้ก็นอนคันมันร้อนหลายมันนอนหลับ นอนบ่แซ่บ นอนบ่เต็มอิ่มมันก็สิจ่อยนะครับ เทิงกินอาหารได้น้อยลงเทิงย้อนเครียดนะครับพอกินอาหารได้น้อยลงบัดนี้พี่น้อง มันก็สิไปกระทบต่อหยัง มันก็สิไปกระทบต่อการเป็นสัดของงัวนะครับเพราะอากาศร้อนจัดๆแบบนี้เนี่ย งัวก็สิบ่อยากสิเป็นสัดนะครับ แม่นเป็นสัดก็สิเป็นสัดบ่ชัดเจนถึงเป็นสัดก็สิเป็นสัดสั้นลงนะครับก็สิเป็นสัดระยะสั้นลงนะครับ วิธีการแก้ปัญหาครับบัดนี้ครับคันมันสิเกิดปัญหาแบบนั้นเฮาสิแก้ปัญหาให้งัวได้จังไดในช่วง ที่อากาศร้อนแบบนี้นะครับ หนึ่งเลยอย่างชาปัญญาฟาร์มเนี่ยผมแก้ปัญหาโดยการผมบ่ปล่อยงัวไปอาบแดดนะครับเพราะว่าผมแค่ผมยางออกมาจากห้องเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะครับพี่น้องครับไม่ไหวแล้วนะครับเฮ็ดหยังบ่ได้หรอกครับออกมาเนี่ยงัวสิไปยาง เลอกินอีหยังกะเมียครับเบิ่ง ภาพเลยครับงัวสิไปยางกินหยังครับมันสิไปยางกินหยังมันแห้งเบิดนะครับมันแห้งมันแล้งเบิดน้ำเดินน้ำหยังมันแล้งเบิดนะครับไปยางตากแดดเสียพลังงานซื่อๆนะครับผมก็สิใช้วิธีการ ขังคอกเช้าก็สิให้ฟางราดกากน้ำตาลเอาห้ำห้อยนะครับ แลงก็สิเอาฟางราดกากน้ำตาลเอาห้ำห้อยนะครับยาสวาฮอดไปตัดหญ้านะครับช่วงนี้ผมขออนุญาตพักตัดหญ้าไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เพราะว่าคันไปเฮ็ดงานอากาศร้อนๆจัดๆหลายตายบ่หูเมียก็มีนะครับในข่าวก็มีอยู่นะครับว่าไปเลี้ยงงัวไล่ทงนะครับนอนเว้นรับไปเลยไหลตายจ่อยนะครับฮ้อนหลายๆนะครับอันนี้ก็คือชาปัญญาฟาร์มนะครับแก้ปัญหาโดยการบ่ให้งัวไปอาบแดดนะครับหนึ่งเลยบ่ให้งัวไปตากแดดสอง เฮา ต้องหมั่นสังเกตน้ำให้งัวกินนะครับอย่าให้ขาดนะครับช่วงหน้าร้อนเนี่ย เป็นไปได้อย่าให้งัวขาดน้ำนะครับคันเขาฮ้อนเขาก็สิไปกินน้ำเพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายสิเฮ็ดให้อุณหภูมิภายในตัวงัวเย็นขึ้นนะครับฝากไว้นะครับ งัวมันฮ้อนแห้งมันก็สิเครียดนะครับมันเครียดนะครับเครียดแล้วก็สิกินอาหารได้น้อยลงนะครับพอกินอาหารได้น้อยลง มันก็สิบ่เป็นสัดนะครับเป็นสัดก็สิเป็นสัดสั้นลงนะครับวิธีการแก้ปัญหาก็คือ ปรับสภาพแวดล้อมให้วัวได้พอเย็นขึ้นนะครับอย่างชาปัญญาฟาร์มก็มี ห่ม ห่มซ้ำสาใหญ่สองฟังนะครับก็พอสิเป็นห่มเป็นแดดนะครับอันนี้ผมกะเอามาฉีดเล่นๆพ่อ พ่อละอองน้ำได้ไปหางัวแน่นะครับแต่งัวจริงๆเขาก็บ่ได้มักเล่นน้ำคือควายนะครับแต่กะอันนี้ก็สิฉีดไว้เทิงหลังคาให้ได้ น้ำย่อยหลังคาสดๆแน่นะครับแล้วก็พ่อได้ให้มันมีไอ จักหน่อยพ่องัวได้ได้ ปรับอุณหภูมิแน่นะครับครับสำหรับมื้อนี้ก็พ้อกันใน อี พี สั้นๆนะครับมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังนะครับจะ บั้นเสา เอาเฟี้ยงให้งัวแล้วก็สิบ่ได้ไปใส่ก็สิถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับคลิป นี้อาจจะมีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้างกะ กับพ่อได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับถ้าเป็นประโยชน์โปรดกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ถูกต้องอย่างไรพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์ให้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม
อืม